กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับ พ่อแม่ FC น้องคำหล้าและก็เพชรลำเพลินนะครับผม ทุกทุกท่านทั่วโลกครับ ทั้งชาวไทย ชาว สปป ลาว แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ FC อยู่ทางต่างประเทศด้วยนะครับ มามื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันอังคารครับผม เช้าวันอังคารที่ 3 ตุลาคม 2566 นะครับ ก็ผ่านพ้นไปครับกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลเนาะของหมอลำคณะเพชรลำเพลินนะครับ ก็สนุกไหมครับเมื่อคืนที่ผ่านมา ผมคิดว่าเต็มรูปแบบ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอลังการนะครับ ทุกๆโชว์นะฮะ ทุกๆฉาก เมื่อคืนนี้ผมก็ติดตามดึกอยู่พอสมควรนะครับผมก็นั่งดูกับเพื่อนๆนี่แหละนะฮะ นั่งไปคุยกันไปนะครับผม แลกเปลี่ยน เปลี่ยนในส่วนของความคิดเห็นนะครับ ซึ่งกันและกันเนาะ สำหรับทางด้านของแฟนแฟน FC หมอลำคณะเพชรลำเพลินนะครับผม ก็ <coughs> สุดๆแล้วแหละนะครับผม น้องคำหล้าก็ทำได้เต็มที่นะฮะ ศิลปินทุกคนก็ทำได้เต็มที่เช่นเดียวกันนะครับผม งานออกมาเมื่อคืนนี้สมบูรณ์แบบมากนะครับ หน้าเวทีผมคิดว่าทุกๆคนคงจะประทับใจเช่นเดียวกันกับที่ผมรู้สึกประทับใจนะครับ เมื่อคืนนี้ผมโฟกัสไปทางด้านของน้องคำหล้ามากๆนะฮะ น้องร้องเพลงออกมาได้ดีครับผมนะ ถามว่าดีที่สุดเต็ม 100 ไหมนะครับ ก็อาจจะยังไม่ถึง 100 นะครับ แต่ก็ถามว่าดีไหม ดีมากๆสำหรับผมนะ แล้วก็ดีมากๆด้วยสำหรับน้องคำหล้านะครับ เป็นกำลังใจต่อนะครับ เป็นกำลังใจต่อเนื่องให้กับน้องคำหล้าก็แล้วกันนะครับผม ได้เดินสายหมอลำนะครับผม อย่างเต็มรูปแบบเนาะ ขอให้มีแฟนคลับ FC พ่อๆแม่ๆนะครับผม มากขึ้น แล้วก็มาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีก็ขอให้มากๆนะครับ ขึ้นไปอีกนะ ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เอาล่ะคุณผู้ฟังครับ จบลงไปนะครับ ด้วยหนึ่งผลงานเพลงของ Crescendo ครับ ชื่อเพลงว่ารักแท้อยู่เหนือกาลเวลา ซึ่งเพลงนี้ใช้ประกอบละครเรื่องสุภาพบุรุษนะครับ จุฑาเทพตอนนะฮะ คุณชายรณพีนั่นเอง หวังว่าทุกคนคงจะยังจำกันได้นะ สำหรับบทเพลงเพราะๆเพลงนี้ คุณผู้ฟังครับ สำหรับในช่วงนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว แต่ก่อนที่เราจะพักเบรกกันไปนะครับ ขอบคุณหลายๆท่านที่หมุนคลื่นมาติดตามรับฟัง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจต้องการอยากจะลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ แล้วก็ติดต่อมานะครับ หมายเลข 091 061 9294 091 061 9294 ที่นี่ 93 Love FM ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจประเภทไหนที่ไม่ผิดกฎหมาย คุณสามารถลงโฆษณาได้ คลื่น 93 ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายจริงๆ ทั้งชาวมุกดาหาร และก็คุณผู้ฟังทางสะหวันนะเขตนะครับ ก็ติดตามเราเยอะมากๆด้วยเช่นเดียวกัน ย้ำอีกรอบ ถ้าคุณอยากจะลงโฆษณา อยากจะให้ธุรกิจของคุณเจริญรุ่งเรือง มีลูกค้าเข้าร้านเยอะขึ้น มีผลกำไรเยอะตามมา การลงโฆษณากับคลื่นวิทยุ 93 Love FM ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับ ติดต่อมาเลยครับ หมายเลข 091 061 9294 นะครับ 091 061 9294 สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราปิดเบรกกันด้วยหนึ่งเพลงเพราะๆนะฮะจากน้องสาวนะสุดที่รักของผมเองนะครับ น้องคำล่าลำละครเพชรลำเพลินนะเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตฝากนะครับสำหรับคุณผู้ฟังชาว 93 Love FM ทั้งชาวมุกดาหารก็ดี แล้วก็ชาวสะหวันนะเขตด้วย ที่อาจจะยังไม่ได้เปิดใจต้อนรับนะครับผมน้องคำล่านะฮะไว้ในอ้อมใจอ้อมอกอ้อมกอดต่างๆเนี่ยก็เปิดใจรับไว้ด้วยแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นน้องสาวของดีเจหนึ่งแล้วก็เป็นลูกๆหลานๆน้องๆนะของทุกท่านนะครับชาวจังหวัดมุกดาหารและก็ชาวสะหวันนะเขตด้วยเนาะนี่คือซิงเกิลแรกในชีวิตกับเพลงที่มีชื่อว่าหอบฝันข้ามโขงคำล่าลำละครเพชรลำเพลินครับ <coughs> มามื้อนี้จักเป็นจั่งใดพี่น้องครับ <coughs> รู้สึกเจ็บคอครับบ่แม่นสิเป็นโควิดแล้วบ่เนาะ <laughs> เป็นก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะก็คือจั่งบ่ได้ไปพ้อผู้ใดอยู่แต่สถานีเนาะครับเนาะหรือว่าอากาศเปลี่ยนก็บ่จัก
หอบฝันข้ามโขง
พี่น้องก็ อย่าลืม
ลงฝั่งไทย
เบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของนำแหน่เด้อครับผม
จากสาวลาวฝั่งซ้าย
ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนๆเนาะ ลางมื้อก็ร้อน
สวรรณเขตมาเพชรลำเพ
ร้อนคัก ลางมื้อก็ฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะครับเนาะ
สะอ่อนแสงเสีย
เมื่อคืนนี้รู้สึกประทับใจ
เสริงน้ำใจ ทุกคนเหลือเกิน
กับน้องสาวน้องคำหล้าแรง
น้ำตาสิไหลยามได้ออกเดิน
ผลงานด้านหน้าเวทีก็
บนเพชรลำเพลิน
สุดยอดอีหลีครับสุดยอดอีหลี
แฟ นเอิ้นขา
แล้วก็พวงมาลัยน้ำใจจากพ่อๆแม่ๆ FC ทางบ้านฮักเป็ดน้อยแหน่แล้วก็พ่อๆแม่ๆ FC ที่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศนะครับอย่างเช่นคุณแม่วิไลพรแม่นบ่ครับผมและก็แม่ๆอีกหลายๆคนที่ผมอาจสิบ่ได้เอ่ยชื่อถึงเพราะว่าผมก็บ่ทันได้รู้จักชื่อเพิ่นเนาะก็ขอบคุณแทนน้องคำหลานำเด้อครับผมสำหรับพวงมาลัยน้ำใจนะครับผมมาลัยน้ำใจที่มอบให้กับน้องคำล่านะครับลำละครเพชรลำเพลินครับ
ฝันข้ามโขงมาด้วยใจหวังว่า
เชื่อว่า น้องคำหลาสิพัฒนาเจ้าของขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับผม
อยากเป็นหมอ สาวลาวตัวน้อยต้อยตามหาสาวที่พร่ำเพื่อเลี้ยงครอบครั
แต่เฮาก็ มีหน้าที่เชียร์ ผลักดัน ให้กำลังใจ อุ้มสู้ซอยอยู่กันไปเรื่อยๆส่วนผู้ใดที่เพิ่น
ว ถิ่นแดนไทยภาวะวิไลงานสวนสัว
เป็นคนคิดลบต่อน้อง
มีเพียงน้ำเสียงที่กลัว
ก็ปล่อยผ่านไปครับผมอย่าไปใส่ใจหลาย
ขับลำไปทั่วหลายว
แต่ถ้าว่าบ่ให้ใส่ใจเลยมันก็สิ มันก็สิแปลกไปเนาะเพราะว่าคนเฮาทุกคนก็มีความรู้สึก คนเฮาทุกคนก็ รัก คนที่เราเชียร์ พอมีบุคคลที่3โผล่เข้ามาหรือว่าพูดให้ร้าย <coughs> บุคคลที่เรารักเนี่ย แน่นอนครับอารมณ์ทำมันก็สิปีดแน่ หลายคนควบคุมอารมณ์เจ้าของได้ก็ปล่อยผ่านไป หลายคน <coughs> บ่อยากปล่อยผ่าน
ก็คือเพชร
กับปะทะ แต่ปะทะในรูปแบบของ
เพิ่นโทร
แต่ละคนที่มันแตกต่างกันไปเนาะจังได๋ก็ อ่ะ ค่อยเว้าค่อยจากันครับผม แต่สำหรับผมก็คือเมื่อวานเนี่ย
ที่อุป
<coughs> ผมมีโอกาสได้เปิดไปพ้อคลิปคลิปนึง
บรรเลงดนตรี
ผมก็บ่เคยพ้อเพิ่นมาก่อนตั้งแต่ผมเฮ็ด YouTube เนาะ แต่เมื่อวานก็เปิดไปพ้อ แล้วเพิ่นกำลังเว้าอยู่หั้นนะ ผมก็รู้สึก อ๋อเจ้าเป็นไผ เจ้าคือจังมาเว้าให้น้องสาวข่อยส่ำนี้เนาะครับเนาะ
บ่ได้แต่เกือบ แม่ ลาบ่ได้แต่เกือบ
ผมก็เพิ่งรู้ครับว่า วงการหมอลำ มันดราม่าหลายกว่าวงการบันเทิงอีกเนาะครับเนาะ วงการบันเทิงคือพวกนักร้องดาราอยู่ในแบบทีวีเขาเนาะครับ อันนี้วงการหมอลำคนอีสานนำกัน <coughs> กะ บูหลอกบูลลี่กันหลายดราม่ากันหลายโอ้ยผม รู้สึกว่า <laughs> พวกเจ้าเอาเวลาไปสอนลูกสอนหลานพวกเจ้าให้เว้าม่วนๆแหน่เด้อ ผมบอกส่ำนี้แหละครับบ่อยากเว้าหลาย ด่าคนบ่ค่อยเป็นครับ <laughs> แต่อย่าให้ได้ด่านะครับเนาะ จังได๋ก็ <coughs> เชียร์กันต่อไปครับผมแล้วก็ หลังจากที่ จบคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลแล้ว เพิ่นก็สิได้เดินสายแล้วครับบัดเนี้ย งานแรกก็อยู่กรุงเทพทางกรุงเทพหมดแล้วครับผมมื้อ2มื้อ3มื้อก็ว่ากันไปแต่จังค่อยกลับเข้ามาภาคอีสานเฮามีงานอยู่ม.ขอนแก่นเนาะครับเนาะ เฮาก็เป็น F2 FC เพิ่นติดตามเพิ่นก็ให้กำลังใจกันต่อๆไปนี่แหละครับเรื่อยๆ แล้วก็มื้อคืนนี้ <coughs> ศิลปินทุกคน พวงมาลัยก็ได้เต็มข้อกันทุกคนนี่แหละครับผมแต่ก็จะขึ้นอยู่ว่าไผสิได้หลายไผสิได้น้อยแต่ทุกๆคนเนี่ยได้มาลัยน้ำใจนะครับเยอะมากๆนะครับขอบคุณบรรดา FC นะครับผมของศิลปินหมอลำคณะเพชรลำเพลินทุกท่านที่เพื่อในการสนับสนุนเป็นอย่างดีเนาะครับเนาะโอ้ยนะอบอุ่นอบอุ่นใจอบอุ่นจิตอีหลีครับผมเอาเป็นว่า คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายครับก็มาบอกสู่ฟังว่าบรรยากาศเมื่อคืนเป็นจังไดความรู้สึกของผมเป็นจังไดนะครับเนาะต่อศิลปินทุกๆคนและก็ต่อน้องคำหลาดีแห้งครับขอให้ มีมาลัยเยอะขึ้นมีคนรักคนหลง เยอะมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะครับขอบคุณอีหลีครับผมแล้วก็
คุณกำลังฟังสถา
ก่อนสิ <coughs> ปิดคลิปเนาะครับเนาะกะ ฝากพ่อแม่ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปเด้อครับผมอย่าข้ามโฆษณาเด้อถ้าเป็นไปได้เนาะครับเนาะหลายๆท่านอาจสิมาจมอยู่ครับอยู่ในคอมเมนต์ว่าโอ้ยเนาะ <coughs> โฆษณาอยู่ช่อง เจ๊กหนึ่งวันฉลองคือยาวแท้ แต่ก็เบิ่งให้อยู่ บ่ข้ามโฆษณาเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ จากใจเลยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ มันก็สิเป็นรายได้นะครับผม ให้กับช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนี่ล่ะ อาจสิบ่ได้หลายนะครับผม แต่ว่ามันก็เป็นรายได้ที่ผมคิดว่าก้อนแรก ผมก็สิเฮ็ดพวงมาลัยนะครับ ไปห้อยคอให้น้องคำหล้านี่แหละครับผม ก็เลยบ่อยากให้พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่านที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ ถ้าข้ามโฆษณาก็สิบ่มีรายได้ครับพี่น้องครับ และก็ฝากถึงหลายๆ ท่านที่เพิ่นแวะเข้ามาเบิ่งคลิปนะครับผมจนจบ คือจั่งใดก็ตามแต่ที่ยังบ่ทันได้กด Subscribe นะครับผม ติดตามช่อง ก็ฝากช่องไว้นำแน่เด้อครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง กดกระดอกกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลอง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าเฮาสิได้มาพบมาพ้อกันใหม่ แต่กำลังใจส่งมอบให้กับเพชรลำเพลินเต็มร้อยอยู่แล้ว ขอบคุณทุกๆ ท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิป แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณและสวัสดีครับ